ไม่อยากกินเยอะ
น่ากิน
อ้าวครับครับ
ก่อน แม่มา
พ่อแม่เขาจะกิน นี่ไง
ไปเที่ยวนั่นนี่ก็ได้ แม่มัน
อ๋อก็ไม่นั่งกัน
ยังไงเที่ยวน้ำหนักก็ได้
เดี๋ยวก็วางมาไกล
กินเลยนะ
เจ้าห่อนของยายกินซะเราไม่กินหรอก
เดี๋ยวย่างกินแจ่วฮ้อนไหม
เราจะไม่ได้กินน้ำเฮา แม่ให้เรากินซะ
ขอชิมหน่อยได้ไหม
เออว่าเราจะไม่ได้กินน้ำเฮาเห็นไหม พอแล้วเราก็เลี้ยงกินต่อ
ใส่ไปเถอะยาย แต่น้ำมันร้อน กินได้เหรอฟันไม่ดีเดี๋ยวแม่พักให้
กินมาเลยนะ กินมาเลยนะยาย ทำต่อ เขาคือผู้ผาบ่ได้กินตัวนี้เอา เดี๋ยว คือซื้อมาหน่อยเดียว เขาบอกว่าเป็นหมูปิ้งกันเนาะ
มามา
มีหน่วยหนึ่งมีแต่มัน
แม่อยากกินหมูปิ้งอีก
ป้อนลูก ป้อนลูกก็เหมือนแล้ว
ตอนสั่งค่ะ
เขาให้เงินเขาไปซื้อพวกเป็นเนื้อเป็นหยังเป็นตัวประสานเนาะ มันจังบ่ซ่า เขาก็บ่ต้องแวะเลย
มันแข็งอย่างนี้ลูก
รอ
มันแข็งฟันหนูไม่ดี
ไม่ต้องกินหรอก
ดูหมูปิ้ง
น้ำจิ้ม
แม่
นี่แหละ
แม่ป้อนข้าวให้หนูหน่อย
กินนะ
ปลาเอาไก่ออกมากินหน่อย นี่แม่น้ำจิ้ม
แม่นะ
นี่นะ บอกว่าวัตถุเตรียมความ
เดี๋ยวกินมาให้ เห็นไหมปะ
มันจะกินอีก
รอ เก่งมาก
เออ เอาเลยเอาเลย
ก็ใส่เสื้ออีก
ใครจะลุกไปเอาน้ำ
ก็ใส่เสื้ออีก
เที่ยวหรือภูผา
แล้วไปแล้วไป น้องรู้ว่า
เช้าเลยอยากกิน
ได้ฟัง ของกันไม่รู้ใช่ปะ
มันติดพอติดแล้วอีกไม่ไหวอีก
30 บาท
20เลย
20อะไรย่าง
เลี้ยงหลานว่ามีแม่มฮะ
เอาเถอะค่ะ
มันก็มากกว่านี่ ชอบไหม เป็นมันชอบไหม
ขนม10 บาท10 บาทจ้ะ
เปรี้ยวชอบปะ
ขนม10 บาท10 บาททุกรายการจ้า
ของทางแม่ยี่เนาะ
อะไรนะลูก
ของทางแม่20เนาะ
แต่ขาย20
ครับผม
ผมไม่ฟันนะ เอาไข่ไหม
เราไม่กินไก่
ใจของคนคน กินที่นี้
ยายน้ำด้วยนะ
วิเดียวไว้ล้างนี่ครับ บ่ล้าง
นี่คืออะไร
ล้างไปแล้วมันแล้วไปของ
แม่น้องหิวน้ำมาก
มือเขาไม่ได้ล้าง บ่หลายอยู่ โอ้ยไม่ได้ของเปรี้ยวนี่เปรี้ยว
แม่
จะไม่ได้เอาของให้ซ้ำลืม
ได้ เออแม่เอามือเออไม่เอาไม่เอา
ทำไมน้ำมันหก
เอาเลยค่ะ เจ๊
มือเปียก
เอา
มันไม่ใช่ของย่าย่าใส่พริกไปกล่องนึง
กินกับพี่ผู้ฝา
มือเปียกอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่สนจากนะ
ไม่กินหลายหลายเจ้าหอยไม่แซ่บ
พี่เจ้าขอน้ำ
เอานี่เอานี่เอานี่
อยากกินหมูปิ้ง
หืม
เผ็ดมันถูกไม่ต้องกินหรอก โอเค
เรื่องไอ้อัดแน่นอน
อืม
ไม่อยากตัวกินมันเหมือนเลย มันบ่มีคุณจงเลยครับ กินข้าวกันนะ สวัสดีครับทักทายครับ ทักทาย เข้ามารับชมครับอันนี้อยู่บึงแก่นนครครับ
นะจ๊ะอาอ้าม
แก่นนคร
ไปยืนหมูปิ้ง
หมดยัง
ขอบคุณพี่ที่ เข้ามาเยี่ยมทักทายครับ
ยังไม่หมดเหรอ
แล้ว
เอามา
มานั่งชมวิวกินข้าวกันก็เลย ถ่ายให้ดู ดูหน้าเด็กๆที่ส้มตำครับ
ให้ลูกหาเทให้มันหมดเทให้มันอิ่มเลยลูก
ของอร่อยครับ เยอะแยะไปหมด
อืมเปิดแล้ว
พี่ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันทุกท่านนะครับ ชมบึง บรรยากาศได้อยู่ครับ กินส้มตำเด้อพี่น้อง <laughs> มาใส่มือ ไม่มีช้อนไม่มีช้อน ช้อนไม่มี
ใส่มือเลย เป็นอย่างกับใส่มือแบบกิน
อร่อยอร่อยเด้อ กินไก่ กินให้อิ่มนะทุกคนอ่ะ ไม่เห็นหน้าหรอก หลบมุมอยู่ ไม่เห็นหน้าหรอก จ้ำคำใหญ่ๆจะได้แซ่บ ได้แซ่บหลาย รุบ อันนี้ก็อร่อย ไม่เห็นหน้าหรอก คำใหญ่ๆจะได้แซ่บหลาย
ใช่
เก่งมากหมูปิ้งค่ะ
เขากินข้าวกันครับ
ทำไมมัน
กับเปลือกข้างนอก
ก็แต่ ไม่มาแม่ ไก่ก็
น้ำตาลตาข้อมือ
ว่าไม่เคย
หมอ พ่อถึงมายัง
ก็ดีกว่าเล่าเลยกินเลย แต่ว่าเล่าหาซื้อยาก เอา
น้ำชาหมดหรือยังคะ
ยัง
ค่ะเอ้ย
นั่งนะ
น้ำชาแสบหายเถอะ
โอ้ยลง
น้ำชาอ่ะอ้ำ
เออบรรยากาศยามแลง
ยังไม่หมด
เย็นดีสบาย
ส่งมือกระแสละ ชาอร่อยไหม
เขา เขาหิวข้าว
ว่าแต่ไม่ต้องมาเห็นว่าตับแสบเลย
เขาหิวข้าว คนเยอะดี เราหิวข้าวเกินไปนะ
ไป
หือ ดูคนวิ่งออกกำลังกายกันอยู่ ไปวิ่งกับเขาไป
ไม่
ไปไหม
ไม่
ทำไม
น้ำชาหมดหรือยังคะ
ใครวะ เอาไปแล้วเอาไป อืม
ไม่ออกไปจะเอาหมูปิ้ง
ปิ้งจะหมดแล้ว
แล้ว ไม่หมูปิ้งหมดแล้ว เห็นไหมหมูปิ้งหมดแล้ว
ไม่กิน
น้ำชาเอาด้วย
อืม
อร่อยเหมือนกัน
อยากกินไม่กรอกน้ำ อืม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 
เผ็ดไหมลูก
คนกินเก่งไม่กี่ไม่กี่อย่างที่สุดของคนเรา โอ้ยน้ำใจเบิ่งโทรศัพท์เลย อุ้ยนกนกดูนกดูนก อู้ดูนกดูนกดูนก
โอ้ยนกเต็มเลยนกเต็มเลย
โอ้ นกเต็มเลยเต็มเลย
แม่ไปสมัครเกม
ดูนก เต็มเลย
โอเค เต็ม
น้ำชาหมดยัง
นกเต็มเลย
น้ำชาหมดหรือยังคะ น้ำชาหมดหรือยังคะ
เฮ้ยเรายังไม่กิน
ไป
ใช่เลย
น้ำชาอัพเอียด น้ำชาอัพปาก ยังไม่หมดเหรอ
ข้าวนี่นอน น้ำเหรอ
ก็ผมนี้ละ
เขาเป็นคนหนี บ่อยากมันตกน้ำดอก ที่แม่นมันบ่ได้เงินอยู่เนาะ แต่โควิดพู้นติบุ ดูนก
นกยังไม่ไปตัวหนึ่ง มันรีบมันไปไม่ได้
แทบจะน่าเอาตัวอย่างนี้ไปขึ้นแล้วก็ไปขึ้นเด้อไปบอก
บ่ได้ไปขึ้นหยัง มีแต่
ได้มาคือเขามากิน
มันไกลโพด
เปิดพื้นที่
มันคนละร้านเขา
เขาแบบว่า
เขาเลยบ่อยากมา
คนบ่หูจักคนแล้วเขาอยู่กินร้านคนไม่ค่อยจัก ร้านเราอยู่ไกลโต๊ะ
บ่อยากมา มันย่างไกลร้าน อุ๊ย เอานี่ไปให้หมาดอกเสียดายเว้ย
ตก แม่อยากกินน้ำอีก
เอาแต่ถิ้มเด้อ เอามาใส่นี่เด้อ
เดี๋ยวเอาน้ำให้ลูกสาวนะ
เอามาใส่นี่เด้อ ดูกเด้อ ใส่ในถุงเนี่ย พอแล้วน้ำชา
แม่ อร่อย
อืม
โอเค ทำไมเมื่อกี้หนูทำแบบนี้
อิ่มแล้วก็พอ
แม่สวัสดีค่ะ
อิ่มแล้วก็พอ อ้าว
เอ้าพี่เก๋สวัสดีค่ะพี่เก๋มากิน
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าว
ทำไมกันมาเป็นแบบว่าตระกูลเลย
ข้าว ได้อะไร
<chuckles>
หาซื้อน้ำส้มกับถุงจะไปขอกล้วย แซ่บปะ
หิวข้าวไหม
เพิ่งมาหรือยังไงหรือจะกลับจะไปแวะข้างบนไหม
กำลังสิกลับแล้ว
ไม่ได้เอาผ้าออกมาเหรอ
ไม่ได้เอาผ้ามาซื้อของ
มาแต่อั่น ไกล
มาซื้อกระเบื้อง
ไปเดินอันนั้นเรียงไปดู ไปงานเกษตรหรือยัง
มันค่ำแล้วเลยไม่ได้ไปมาสุดท้ายแล้วใช่ไหมวันนี้
ไม่รู้เลยไม่ไปสักวัน
พี่เก๋ไม่ไปเหรอ เขามีคอนเสิร์ตเหรอวันนี้
น่าจะเห็นว่าอย่างนั้นแหละ ก็ต้องไปดอกมันไงเล็กหน่อย
ใช่แบบนี้
เออว่าแบบอย่างนี้มันไงล่ะ
อยู่
บ่
พี่เก๋
ไปดอกครับ คันงานจั่งซั้น มันคนหลาย
เด็กหน่อยหลาย
เออ
เด็กน้อยเอามาเล่นซื่อซื่อ
พี่เก๋มากินข้าว
เอาเลยนี่แหละหาของกินอยู่เดี๋ยวรออีก
มันมีแต่ไก่บ่มีเก๋ บ่รู้ว่าสิเอิ้นกินจั่งใด
บ่มีเก๋ เออนี่แหละเดี๋ยว
เดี๋ยวสิ อั่น ผัดแต่ผักบุ้งให้ดอกมื้อรุน
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปไหนลูก
อืม คนดูไม่มีนะ อ้าว ไปไหนเนี่ยครับ
กินไหม เอาน้ำชากินน้ำอีกไหมให้มันหมดมา
บรรยากาศดีมากเลย ตอนเย็น
น้ำมันเอียงเดี๋ยวไปไหน
มีสาวๆให้ดูด้วย
อะไร
สาวๆให้ดู
ว่าใคร
อากาศ
ว่าไหนอร่อย
อู้ดูนกดูนกดูนก อากาศดีมากครับ
ทุกคน
โอ้นก ใครจะไปดูนก นู่นอยู่ไกลๆนู่น
อยากไปดูนก
ไปดูไหม ไปใครจะไปดูมาไปดู
ไปแล้ว
ใครจะไปดูนกมาไปเร็วไหนน่ะ
ไปด้วย
มาเร็ว ให้มาดูใช้ได้ไหมนะหันเด้อเอาให้มาอยู่นั่น มาพี่พี่พี่เดินไกลมันมันจะกัดมันจะกัดมาพี่ออกมาพี่ เอากัดทำไมเอาทิ้งเลย เอาน้องชายไปเดินใกล้หมา
ลงไปในน้ำ
ให้มันอยู่ตรงนี้พอไม่ต้องไปตรงนู้น อันตรายขี้นกมันเหม็น มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็นมาดูมาดู
เฮ้ยตรงนั้นนกเยอะ
เออเราเคยมาให้แล้วไม่ต้องไป เคยมาให้แล้วไม่ต้องไป
โอ้โห
แล้วก็ไป
โคตรเยอะ
มันสกปรกอยู่นกพวกนี้
ได้นกโคตรเยอะ
เราเคยเอาไปให้มันแล้ว
มันมีขี้นกแล้วมันก็ขี้ใส่หัวพวกเรา
ใช่
พวกเราก็เลยไม่ต้องเอาให้มันหรอก มันชอบขี้ใส่หัวพวกเรา
ใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ครับ
น้ำตา
มีสาวๆให้ดูด้วยรอบเย็นเอาไปไหนเนี่ยเฮ้ยระวังหมาระวังหมา ไม่ต้องทานไม่ต้องไป
ไป
ระวังหมาระวังหมา เอาดูนกดีกว่าดูนกดีกว่าเนี่ย ดูนกดีกว่าเห็นไหม
แต่ดู ขี่
เดี๋ยวมาดูนกดีกว่าเนี่ย
รถไฟพอดีเลย
อืม
โอ๊ย ที่ปั๊ม
ดูนกดีกว่า
คอย
ดูนกดีกว่าเราดูนกดีกว่ามาใกล้
เอ้าทำไมนกคุณต้อง อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะทำไมมันชอบลงไปในน้ำเพราะว่า
ๆไม่รู้ดิ
ขี่รถไฟพอดี
ทางโน้นจะแลนดูไหน ถ้าวิ่งมาก เนี่ย อย่าวิ่งมากไป
เฮ้ย น้ำสี น้ำสีขาวสีเหลืองเนี่ยไม่มันเป็นสีขาวนั่นแหละ แต่ดวงอาทิตย์มันส่องมาพอใส่น้ำแล้วมันก็เป็นสีน้ำตาลนั่นแหละน้ำตา ก็เหมือนสีเหลืองนั่นแหละมันเป็นสีน้ำตาลไม่ได้
ตลาดครับ ตลาดบึงแก่นวันนี้ แก่นเหมือนเดิม
ลูกจะขับไปกับลูกชายกันนะ ไปนี่ไง
ครับ
โอ้โหหลบ ออกสิ ออกไป ออกไปเดี๋ยวจะไม่ได้นี่ไงต้นไม้กินคน
ก็ไหว
ดูนกกันมาเยอะแล้ว
จะหลบออกที่จะเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์อะไร กินข้าวไปเล่นสไลเดอร์อะไร
สนุกจังเลยโอ้ย
สไลเดอร์อะไร
โอ้ย น้องมันมากินคนไม่กินพี่แต่พี่อยากเจอแมลงมุม พี่จะดัก ในแมลงมุมนกเยอะมันมาใกล้แมลงมุม นก ไหนอ่ะ
อู้นกเยอะมาก
แต่ลองไปดูก่อน
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมาก
ห้ามลงไป
ครับเดี๋ยวลง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ จะได้ผ่านกดไวๆถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ดู วันนี้ลงไลฟ์สดแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมครับ
ไรเดอร์ขอให้คุณสมัคร